เช้าวันหนึ่งครูประกาศหน้าเสาธงรับสมัครนักฟุตบอลเพื่อไปแข่งที่กรุงเทพไข่ตุ๋นตาโตอย่างตื่นเต้นเมื่อได้ยินว่ากรุงเทพเขาจินตนาการแค่อยากไปเที่ยวกรุงเทพเที่ยงวันนั้นเขาไปลงสมัครเป็นนักฟุตบอลอย่างไม่คิดแต่ครูกลับบอกว่าฝากความหวังไว้ที่เด็กๆไข่ตุ๋นถึงกับฝืนยิ้มแต่เขาก็ตั้งใจฝึกซ้อมบอลเพื่อให้ได้ไปกรุงเทพจู่ๆครูเดินมาแล้วบอกว่าโค้ชป่วยกระทันหันไข่ตุ๋นนั่งหน้าเครียดแล้วจะได้ไปกรุงเทพไหมล่ะทีนี้ที่ขอบสนามมีชายคนนึงปรากฏตัวขึ้นแล้วบอกว่าเขาจะเป็นโค้ชให้เองไข่ตุ๋นและเพื่อนๆดีใจเริ่มให้โค้ชฝึกซ้อมกันอย่างหนักทั้งวิดพื้นวิ่งซิกแซกจนเหนื่อยแล้วก็มาถึงวันที่เดินทางไปกรุงเทพพวกเขาไปถึงสนามมีกองเชียร์รายล้อมมากมายเมื่อถึงเวลาแข่งทีมตรงข้ามกับยิงประตูได้ดีจนคะแนนนำไปสองต่อศูนย์ที่ขอบสนามมีพี่เตหมอนทองเดินมาเขาเจอกับโค้ชแล้วจับได้ว่าโค้ชเป็นแค่ภารโรงโค้ชตัวปลอมขอโทษแต่ไม่ได้การแล้วพี่เตเลยต้องมาเป็นโค้ชจำเป็นให้ไข่ตุ๋นพี่เตวางแผนการเล่นและรวมพลังก่อนลงแข่งอีกครั้งไข่ตุ๋นยิงประตูได้อย่างน่าทึ่งพี่เตยิ้มดีใจเชียร์อย่างเต็มทีแล้วไข่ตุ๋นก็ยิงประตูได้อีกครั้งสองครั้งทีมของไข่ตุ๋นคว้าชัยชนะในที่สุดแบบเฉียดฉิวสุดๆ